อาจารย์คะพอตอนที่เราสุขสบายที่สุดคือตอนนี้ถ้าเรายกมือขึ้นแล้วแหงนคอไปตรงนี้ค่ะเรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่างเหมือนกับพลังแล้วพอถ้าแบบ วางลงมาปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกค่อยๆคลายลง มันจะรู้สึกแบบมันวางที่คอคลายลงมันจะรู้สึกวางมากขึ้นนะคะ
อันนี้นะมันก็เป็นสัญญาณบอกอย่างหนึ่งว่าใจของเรานะมันมีความพร้อมที่จะรู้แบบวางคือว่างรู้นะ ผมขอให้คุณพรประภาเนี่ยตั้งข้อสังเกตตรงนี้ด้วยว่า
ค่ะ
ณเวลาที่ว่างและสบายนะ บอกตัวเองนะครับบอกตัวเองไปว่ารู้ว่ามีความสุขหายใจออก
ค่ะ
นะรู้ว่ามีความสุขหายใจเข้าไอ้ความว่างความเบานั่นแหละคือความสุข ถ้าหากว่าคุณพรประภาคิดอยู่ในใจนะโฟกัสอยู่ในใจ
ค่ะ
รู้ว่ามีความสุขหายใจออกนะมันจะมีความรู้สึกว่าความสุขเนี่ยเด่นชัดเป็นที่ตั้งมันเข้ามาที่ใจนะเข้ามาที่ฐานคือใจนี้แล้วก็ลมหายใจที่ออกมาประกอบพร้อมไปด้วยเนี่ยนะมันจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความชัดเจนเหมือนกับเป็นสาย รู้ว่ามีความสุขหายใจออกรู้ว่ามีความสุขหายใจเข้าพอมากเข้ามากเข้าคุณพรประภาจะพบว่าความสุขที่เราโฟกัส
ค่ะ
อยู่ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยนะมันมีความแผ่ขยายนะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมีขนาดความสุขที่กว้างขึ้นเรื่อยๆตรงนี้นะมันจะ
ค่ะ
เป็นทิศทางที่เราบอกตัวเองได้เลยว่าเรากำลังมาตามทางของอานาปานสติสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ให้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับคุณแตงโม
ค่ะทีนี้เนี่ยระหว่าง เราได้ท่าไปแล้วใช่ไหมคะอาจารย์แล้วเราจะทำเวลาไหนเนี่ยคะดีที่สุดก่อนนอนหรือว่าในตอนเช้าดีคะอาจารย์
ตรงจุดนี้นะ ที่ หลังจากที่ผมโพสต์มาเยอะๆเนี่ย ผมพบความจริงอย่างหนึ่ง คือคนเนี่ย จะไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจธรรมชาติของตัวเองภาวะทางกายภาวะทางใจ นะว่าตอนไหนพร้อมตอนไหนไม่พร้อม แล้วก็ไปยึดเอาตามว่า คนโน้นคนนี้เขาบอกว่าต้องตื่นนอนเท่านั้นหรือว่าต้องก่อนนอนถึงจะดีหรือว่าไอ้ช่วงทำงานไปนะทำงานไปทำงานมาเนี่ยตอนเย็นๆตอนบ่ายๆเนี่ยถึงจะเหมาะ จริงๆแล้วนะ ขอให้สังเกตเถอะ เวลาที่เราฟิกซ์เวลาที่เราไปเจาะจงนะว่า มีเวลานั้นเวลานี้เท่านั้นในระหว่างวันที่เหมาะกับการทำสมาธิเนี่ยเราจะใช้เวลานั้นเป็นการตัดสินว่าวันนั้นเนี่ยเราทำสมาธิได้ผลหรือไม่ได้ผล โดยไม่สำรวจ ว่า แต่ละเช้าเนี่ย ร่างกายของเราก็ไม่เหมือนกัน บางเช้าตื่นขึ้นมาแล้วเฟรช บางเช้าตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าซึมรู้สึกว่า ยังง่วงเหงาหาวนอนอยู่ยังเพลียอยู่ ตรงข้าม บางวันเนี่ยนะช่วงบ่ายตกบ่าย ส่วนใหญ่นะพอ หนังท้องตึงหนังตาหย่อน ไปกินข้าวมาแล้วอิ่มแล้วรู้สึกว่าไม่พร้อมทำสมาธิ แต่บางวันมันเป็นตรงกันข้ามคือช่วงบ่ายนี่แหละคือช่วงที่รู้สึกว่ากินข้าวมื้อนั้นเนี่ยมีกำลังวังชาเนี่ยผมอยากให้สังเกตอย่างนี้ ความพร้อมของร่างกายเนี่ยจะบอกเราได้มากที่สุดบอกเราได้มากกว่าใคร แล้วก็ถ้าหาก นะ เปรียบเทียบนะ เราทำแค่ครั้งเดียว ต่อวัน คุณจะเกิดการตัดสินเกิดอารมณ์ขึ้นมาว่าอุ้ยวันนี้ ทำสมาธิไม่ได้เรื่อง หรือไม่ก็ไปเกิดความเริงร่าดีใจว่าวันนี้ ทำสมาธิแล้ว work มีความนิ่งดีมีความสงบดี เนี่ยคนเราไปตัดสินกันแค่นี้นะแต่ถ้าหากว่าเรามาทำเล่นๆเรื่อยๆทุกจังหวะที่เราว่างเราปลอดคนนะไม่มีงานอะไรที่เป็นภาระเนี่ย คุณจะพบความจริงว่า แต่ละช่วงของวันเนี่ย คุณทำได้ดีหรือไม่ดีแตกต่างกันไปเรื่อยๆตามความพร้อมตามสภาวะทางกายและทางใจ ของตัวเอง เนี่ยหนึ่งวันเนี่ย คุณจะได้ข้อสรุปว่าอ้อช่วงเช้าเนี่ยทำได้ดีเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนมายังไม่มีเรื่องรบหัว ตอนตกบ่าย กินข้าวแล้วมัน รู้สึกว่าง่วงๆเพลียๆนะ อยากนอน ทำแป๊บเดียวแล้วหลับ หรือตอนก่อนนอนโอ้อะไรรกหัวเต็มไปหมดเลยเนี่ย ทำไปได้แค่ครึ่งนาทีหลับป๊อกเลย เนี่ยคุณจะตัดสินใหม่ว่าแต่ละช่วงวันเนี่ยมันมีความพร้อมทางกายทางใจไม่เท่าเดิม แต่ พอทำไปเรื่อยๆทำไปเล่นๆทำไปเหมือนกับว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ทำด้วยความรู้สึกมีฉันทะด้วยความรู้สึกชอบใจว่าทำแล้วเนี่ยมันมีสติดีขึ้นเรื่อยๆไอ้สติที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ภาวะทางกายที่มีความพร้อมจะเป็นฐานที่ตั้งของสมาธิและสติมากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละจะทำให้คุณเกิดมุมมองใหม่ขึ้นมาว่ายิ่งทำไปเนี่ยนะมันยิ่งเกิดความก้าวหน้าความต่อเนื่องคือความก้าวหน้าบนเส้นทางบนทิศทางที่มันถูกต้อง ถ้าคุณเดินขึ้นเหนือนะจะกี่ก้าวก็ตาม2 ก้าว 3 ก้าวมันก็คือขึ้นเหนือ นะจะกี่ร้อยกิโลนะจะกี่สิบเมตรมันก็คือขึ้นเหนือเหมือนกันหมด เหมือนกันอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณพบความจริงว่านะทำไปเรื่อยๆแล้วเกิดความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะมีสติดีขึ้นมีสมาธิดีขึ้นนะ ก็จะได้ข้อสรุปกับตัวเองใหม่นะฮะว่าสมาธิทำเมื่อไหร่ดีเมื่อนั้น ครับคุณแตงโมครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ก็คือขอให้ได้ทำนะคะจะมากจะน้อยแล้วก็ร่างกายของแต่ละคนเนี่ยก็คือ
ได้
ไม่เหมือนกันด้วยก็ต้องขึ้นอยู่กับร่างกายเราใช่ไหมคะ
แม้แต่ภาวะของตัวเองของเราเองคนเดียวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วในแต่ละวันนะในแต่ละช่วงวัน